สวัสดีครับ พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องที่รักประชาธิปไตยทุกท่านนะครับ วันนี้พี่น้องสื่อมวลชนก็บางตาสำหรับที่นี่ วันนี้ก็จดจ้องอยู่ที่ถนนราชดำเนิน วันนี้ ฝ่ายหน่วยงานของรัฐฝ่ายความมั่นคง นำโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ได้เข้าไปขอคืนพื้นที่ใน5จุดตามที่เขาแถลงไว้เมื่อวานนี้นะครับ ส่วนที่ประสบความสำเร็จหนึ่งที่ก็คือกระทรวงพลังงาน ถนนวิภาวดีรังสิต ตรงนั้นเนี่ย จับแกนนำได้ไป2ท่านแล้วก็ มีมวลชนไปด้วย ไปควบคุมตัวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเฉพาะ ที่กระทรวงพลังงาน ส่วนที่ถนนราชดำเนินนั้นเนี่ย ได้ข่าวว่ากำลังโกลาหลอยู่สุดท้าย รู้สึกว่าตำรวจจะ ถอนกำลังนะครับเพราะว่า เวลาเข้าไปควบคุมฝูงชนหรือเข้าไปขอคืนพื้นที่เนี่ยนะครับ เวลาเข้าไปเนี่ยตำรวจก็ได้รับบาดเจ็บ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นระเบิดที่กปปส.วางไว้หรือเปล่า ตำรวจเสียชีวิต1นาย แล้วก็บาดเจ็บอีก6ท่านนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับ คืออย่างนี้แหละครับเรานปช.แดงทั้งแผ่นดินเนี่ย เราก็ได้บอกไปถึงรัฐบาลอยู่ตลอดเวลาว่าการสลายการชุมนุมหรือการขอคืนพื้นที่เนี่ย เรานปช.แดงทั้งแผ่นดินเนี่ย ไม่ สนับสนุนให้รัฐบาลใช้ความรุนแรงกับมวลชน ถึงแม้ว่า เขาเหล่านั้นเนี่ยจะมีความคิดต่างกับเรา แต่เราก็ถือว่ายังเป็นคนไทยเหมือนกัน แต่ดูการกระทำของกปปส.เขาจะออกมาบอกว่าเขาไม่มีอาวุธสงคราม เขาไม่มี ปืนผาหน้าไม้ เขาจะต่อสู้ด้วยความที่เป็นสันติสงบและก็ปราศจากอาวุธ แต่การที่เราได้รู้ซึ่ง เป็นบุคคลภายนอกที่เฝ้าสังเกตอยู่เนี่ย เราจะเห็นว่าในมวลชนของเขานั่นแหละ มีอาวุธหนักมีอาวุธสงครามไว้คอยทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งการกระทำเยี่ยงนี้เนี่ยเปรียบเสมือนปี 53 ที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีคุณสุเทพเทือกสุบรรณ เป็นรองนายกรัฐมนตรีดูแลความมั่นคงแล้วก็เป็นผู้อำนวยการสอช.สลายการชุมนุมเนี่ย เขาก็ยิงฆ่าเราอย่างที่เราได้เห็น สุดท้าย ก็ไปเรียกร้องหาว่าชายชุดดำมาทำลายฆ่าพวกเรา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจึงมองออกว่าวันนี้เนี่ย เวลาคุณสุเทพมาขับไล่รัฐบาล ที่มาจากการเลือกตั้งในปี 57 เนี่ย ผมถามไปอย่าง คณะกรรมการกปปส.ว่าสุดท้ายชายชุดดำก็มาอยู่ในม็อบของกปปส.และยิงฆ่าตำรวจณเวลานี้ใช่หรือไม่ นี่เป็นประเด็นหลักประเด็นสำคัญนะครับ ตรงนี้ต่างหากครับที่เราเห็นว่าเมื่อวานนี้ผมก็ได้พูดไปแล้วว่า วันนี้นะครับ ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย ต้องการขอพื้นที่คืนในถนนราชดำเนิน เพื่อจัดงาน กาชาด ซึ่งจะจัดทุกปีนะครับแล้วก็งานนี้ก็ไม่มีใครมาขวางกั้นหรอกครับเพียงแต่ขอพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเพื่อจัดงานกาชาดให้มันทัน นะฮะส่วนตรงอื่นเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะขอกันอย่างไรเพราะเราไม่ได้จะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแต่สุดท้าย ขบวนการเหล่านั้นเขาก็ไม่ให้คุณสุเทพก็ไปนั่งอยู่ด้วยนะเมื่อเช้า มีสันติอโศกแล้วเขาเรียกว่ากองทัพธรรม ผมไม่รู้ว่ากองทัพธรรมที่เขาเรียกเป็นชื่อของเขานั้นนะ แสดงว่าสันติอโศกธรรมใช่ไหมไม่ใช่กองทัพธรรม ทำเพื่อให้บ้านเมืองวุ่นวาย เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นนะครับกระบวนการเหล่านี้นะครับ มันเป็นกระบวนการที่สร้างความเสียหายให้กับชาติมาตั้งแต่ก่อนปี 48 ที่มาขับไล่คุณทักษิณชินวัตร สุดท้ายคุณทักษิณก็เลือกยุบสภา ไม่ฆ่าพี่น้องไม่สลายการชุมนุมและมาเลือกตั้งกันใหม่ สุดท้ายพรรคประชาธิปัตย์ก็บอยคอตการเลือกตั้งในวันที่2 เมษายนปี 49 แล้วทหารก็มารัฐประหาร วันนี้เหตุการณ์ก็คล้ายๆกันครับ กระบวนการณเวลานี้เนี่ยคณะกรรมการกปปส.เรียกร้องเท่าไหร่ทหารก็ไม่รัฐประหารทหารก็ไม่เข้ามายึดอำนาจ เพราะถ้าทหารเข้ามายึดอำนาจโลกเขามองประเทศไทยอยู่ นะครับสิ่งต่างๆที่เขามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อนานาประเทศทั่วโลกเนี่ยชาติต่างๆในโลกนี่เขาเห็นด้วย แม้แต่เลขาธิการสหประชาชาตินายบันคีมูลยังบอกว่าประเทศไทยต้องมีการเลือกตั้งเขารับไม่ได้ กับการที่มีคนมาคัดค้านการเลือกตั้งขัดขวางการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นแนวทางประชาธิปไตยเป็นแนวทางที่คนเสื้อแดงยึดถือมาตลอด ตั้งแต่มีการรัฐประหารปี 49 และเรายังยึดมั่นว่านปช.แดงทั้งแผ่นดินร่วมมือกับคนที่รักประชาธิปไตยทุกท่านจะเดินหน้าขวาควันอุปสรรคเหล่านี้เพื่อประชาธิปไตยให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง นี่เป็นประเด็นสำคัญที่จะต้องจะพูดกับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมบอกไปเมื่อวานนี้ก็จะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่า วันนี้นะครับในเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ใช้อาวุธสลายการชุมนุม นะครับเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรให้คนของเขาตาย ตราบใดที่ตำรวจใช้อาวุธปราบปรามพี่น้องประชาชนตรงนั้นแหละครับ การยิงการฆ่าพวกเขากันเองก็จะเกิดขึ้นมาทันทีแล้วโยนความผิดนี้ให้กับรัฐบาล นี่เป็นประเด็นหลักประเด็นสำคัญตำรวจ จึงไม่ใช้ อาวุธสงครามเข้ามาสลายการชุมนุม ผมได้ข่าวว่ามีการเจรจากันหลายครั้งนะครับแต่ก็สุดท้าย ก็ไม่ได้รับความร่วมมือจากฝ่ายตรงกันข้ามเขาต้องการจะยึดทำเนียบเหมือนกับที่พันธมิตรยึดไว้แล้วไม่ให้รัฐบาล เข้ามาทำงานได้ ก็เพียงแต่เราให้กำลังใจเท่านั้นนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือพี่น้องคนเสื้อแดงนะครับ มีการสลายการชุมนุมกันที่ไหน เราก็อยู่ห่างๆเขาแล้วกันเดี๋ยวเขาหาว่าเราเป็นมือที่สามทั้งที่เขาจะจ้องยิงกันเอง นี่เป็นประเด็นสำคัญนะครับที่ต้องขอความร่วมมือพี่น้องชาวเสื้อแดงทั้งหลายว่า เราแค่อยู่ที่บ้านคอยดูแลอย่างเดียวแล้วก็ให้กำลังใจ ไปถึงเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐที่เขาดูแลความเรียบร้อยในวันนี้และวันต่อไปนะครับตรงนี้ อีกหนึ่งเรื่องครับ ที่จำเป็นจะต้องพูดคือเรื่อง ชาวนา ผมนิดเดียวครับเดี๋ยวอาจารย์ธิดาจะมีมาคุยประเด็นหลักประเด็นใหญ่ๆแต่สิ่งที่ผมสังเกตไว้ ในขณะที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย ไปขอเงินกับพี่น้องในกรุงเทพมหานครเดิน ในหลายสายในกรุงเทพมหานครตามท้องถนนเนี่ยเพื่อขอเงินมาช่วยเหลือชาวนาเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเดิน3 วันได้26 ล้านเป็นไปได้อย่างไรแต่ก็ตามเถอะ ถ้าเกิดว่าเขาต้องการที่จะช่วยเหลือชาวนาจริงๆเนี่ย เรานปช.แดงทั้งแผ่นดินก็ยินดีด้วยและดีใจด้วย แต่การกระทำของคุณสุเทพเทือกสุบรรณ และคณะกรรมการกปปส.และมวลชนของเขานั้นเนี่ย ผมว่าไม่ใช่ครับ สิ่งที่เขาทำเหล่านั้นคือภาพลวงตาให้ชาวนาเห็นนะครับว่าเขาทำด้วยความจริงใจ หากว่าเขาจะช่วยชาวนาจริงๆแล้ว เมื่อวานนี้เนี่ย ธนาคาร ออมสิน ให้ธนาคาร เกษตรและสหกรณ์ ยืมเงินหรือกู้เงินไปในจำนวนหนึ่งเนี่ย มีมวลชนกปปส.เนี่ย ปลุกระดมขึ้นมาทันทีไปถอนเงินที่ธนาคารออมสิน นี่เหรอครับคนที่เขาจะช่วยชาวนากันจริงๆ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จึงมองเห็นว่า คณะกรรมการกปปส.และมวลชนกปปส.หรือกลุ่มมวลชนที่เรียกตัวเองว่าคนดีนั้นเนี่ยจริงแล้ว คุณก็ไม่ใช่ดีจริงๆที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวนาและเกษตรกร อย่างนี้ต่างหากครับที่จำเป็นจะต้องมาบอกกับพี่น้องชาวนาทั้งหลายว่า ตั้งแต่ที่ผ่านมานะครับผมไม่เห็นรัฐบาลไหน ที่จะเอาใจใส่ช่วยเหลือดูแลชาวนาได้ดีไปกว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทย รัฐมนตรีกระทรวงการคลังบอกแล้วว่าถ้าไม่มีใครมาขัดขวาง นะครับปล่อยให้แนวทาง ของการเงิน ไปตามแนวทางที่ถูกต้องการเงินการคลังก็ไปได้ครับไม่ถึงกับเสียหาย เพราะนี่เป็นการช่วยเหลือ กลุ่ม ชาวนาให้ลืมตาอ้าปากได้ เพราะฉะนั้นเป็นการช่วยชาติ หากเงินไปถึงมือชาวนาการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันก็มีวิวัฒนาการจับจ่ายใช้สอยหรือมีวัฏจักรของการใช้เงินนะ มันก็เกิดขึ้น GDP ก็เกิดขึ้นเพิ่มขึ้นมากขึ้นนี่เป็นสิ่งสำคัญที่รัฐบาลพยายามหาช่องทางที่จะช่วยเหลือชาวนา แต่ว่า ฝ่ายตรงข้ามที่ต้องการจะล้มรัฐบาลพอเห็นชาวนาเดือดร้อนเนี่ย คุณก็ต้องการเอาหน้า ให้ชาวนาเห็นว่าต้องการช่วยเหลือจริงๆแต่จริงๆไม่ใช่ครับคุณต้องการใช้พลังมวลชนชาวนาใส่ร้ายป้ายสีรัฐบาลเพื่อให้ชาวนากลุ่มนี้มาขับไล่รัฐบาลนี่คือประเด็นที่คุณกำลังจะต้องทำอยู่ณเวลานี้ นะฮะเพราะฉะนั้นจึงต้องฝากไปยังพี่น้อง ชาวนาทั่วประเทศครับว่าให้ท่านใช้สตินะครับ ชาวนามีอยู่3กลุ่มครับอีก2กลุ่มเนี่ยเขาไม่ได้มาขับไล่รัฐบาลเขารู้ ว่าเขาสมควรจะทำอย่างไร ปัญหาเวลานี้อยู่ที่ใคร อยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์กับกปปส.และองค์กรอิสระครับไม่ใช่อยู่ที่ประชาชนไม่ใช่อยู่ที่รัฐบาล นะฮะเพราะฉะนั้น ต้องฝากไปนะครับเรายืนยันว่าไม่ต้องการให้คนไทยคนใดต้องบาดเจ็บและล้มตายนะครับ ไม่ว่าท่านจะคิดต่างกับเราอย่างไรนี่คือสัจจริงจากนปช.แดงทั้งแผ่นดินถ้าใครบาดเจ็บและล้มตายโดยอุบัติเหตุในการขอคืนพื้นที่เราแสดงความเสียใจแต่สุดท้ายครับขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวตำรวจที่ต้องมาเสียชีวิตในการนี้ด้วยครับสวัสดีครับเชิญอาจารย์ธิดาฮะ